การสร้างจักรวาล ปฐมกาลบทที่1 ในปฐมกาลนั้น เมื่อพระเจ้าสร้างแผ่นดินและท้องฟ้า แผ่นดินยังไร้ระเบียบและว่างเปล่าอยู่ มีน้ำลึกปกคลุมแผ่นดิน และความมืดปกคลุมน้ำ พระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวเหมือนพายุอยู่เหนือน้ำนั้น วันที่1 สร้างแสงสว่าง เมื่อพระเจ้าพูดว่าจงมีแสงสว่างขึ้น แสงสว่างก็เกิดขึ้น พระเจ้าเห็นว่าแสงสว่างนั้นดี พระเจ้าได้แยกความสว่างออกจากความมืด พระเจ้าเรียกความสว่างนั้นว่า วัน เรียกความมืดนั้นว่า คืน มีตอนเย็นและมีตอนเช้า นี่คือวันแรก วันที่สอง สร้างท้องฟ้า พระเจ้าพูดว่า ขอให้มีโดมเกิดขึ้นระหว่างน้ำ แยกน้ำนั้นออกจากกันเป็นสองส่วน พระเจ้าจึงสร้างโดมขึ้น พระองค์แยกน้ำที่อยู่ใต้โดมนั้นออกจากน้ำที่อยู่เหนือโดมนั้น แล้วมันก็เกิดขึ้นตามนั้น พระเจ้าเรียกโดมนั้นว่าท้องฟ้า มีตอนเย็นและมีตอนเช้า นี่คือวันที่สอง วันที่สาม สร้างแผ่นดินและพืช พระเจ้าพูดว่า ให้น้ำที่อยู่ใต้ท้องฟ้านั้นมารวมอยู่ที่เดียวกัน เพื่อจะได้มีที่แห้งโผล่ขึ้น มันก็เกิดขึ้นตามนั้น พระเจ้าเรียกที่แห้งนั้นว่าแผ่นดิน พระเจ้าเรียกน้ำที่อยู่รวมกันว่าทะเล พระเจ้าเห็นว่ามันดี พระเจ้าพูดว่า ขอให้มีหญ้างอกขึ้นบนแผ่นดิน ให้เกิดพืชพันธุ์ต่างๆ ที่ให้เมล็ด มีต้นไม้ต่างๆที่ออกลูก และมีเมล็ดตามชนิดของมันบนแผ่นดินนี้ แล้วมันก็เกิดขึ้นตามนั้น แผ่นดินก็มีหญ้างอกขึ้น เกิดพืชพันธุ์ต่างๆ ที่ให้เมล็ดตามชนิดของมัน และมีต้นไม้ที่ออกลูก และมีเมล็ดตามชนิดของมัน พระเจ้าเห็นว่าดี มีตอนเย็นและมีตอนเช้า นี่คือวันที่สาม วันที่สี่ สร้างดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวทั้งหลาย พระเจ้าพูดว่า ขอให้มีดวงสว่างมากมายในช่องว่างบนท้องฟ้า เพื่อแยกกลางวันออกจากกลางคืน และพวกมันจะเป็นเครื่องบ่งบอกถึงฤดูกาลทั้งหลายของงานเทศกาล รวมทั้งวันและปี ขอให้พวกมันเป็นดวงสว่างต่างๆในโดมของท้องฟ้า เพื่อให้แสงสว่างกับโลกนี้ แล้วมันก็เกิดขึ้นตามนั้น พระเจ้าจึงได้สร้างดวงสว่างที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาสองดวง พระเจ้าให้ดวงสว่างดวงใหญ่ปกครองกลางวัน และให้ดวงสว่างดวงเล็กปกครองกลางคืน พระเจ้าได้สร้างดวงดาวต่างๆขึ้นมาด้วย แล้วพระเจ้าก็ได้วางดวงสว่างพวกนี้ไว้ในท้องฟ้า เพื่อส่องสว่างให้กับโลก เพื่อให้ปกครองกลางวันและกลางคืน และเพื่อแยกความสว่างออกจากความมืด พระเจ้าเห็นว่ามันดี มีตอนเย็นและมีตอนเช้า นี่คือวันที่สี่ วันที่ห้า สร้างสัตว์น้ำและนก พระเจ้าพูดว่า ขอให้น้ำเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตมากมาย และขอให้มีนกเกิดขึ้นมากมายบินไปมาบนท้องฟ้าเหนือแผ่นดินโลก แล้วพระเจ้าก็ได้สร้างสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ขึ้นมากมาย ให้อยู่ในทะเลนั้น และสร้างสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เคลื่อนไหวได้ในน้ำ พระเจ้าสร้างนกทุกชนิดขึ้นมาบินอยู่บนท้องฟ้า พระเจ้าเห็นว่ามันดี พระเจ้าอวยพรพวกมันว่า ขอให้เกิดลูกมากมายเต็มท้องทะเล พวกนกก็เหมือนกัน ขอให้เกิดลูกมากมายบนโลกนี้ มีตอนเย็นและมีตอนเช้า นี่คือวันที่ห้า วันที่หก สร้างสัตว์บกและคน พระเจ้าพูดว่า ขอให้แผ่นดินเกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นทุกชนิด ทั้งสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก รวมทั้งสัตว์ป่าตามชนิดต่างๆของมัน แล้วมันก็เกิดขึ้นตามนั้น พระเจ้าสร้างสัตว์บกทุกชนิดขึ้นมา สร้างสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ทุกประเภท และสร้างสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กทุกประเภทบนโลก แล้วพระเจ้าก็เห็นว่ามันดี พระเจ้าพูดอีกว่า ขอให้เราสร้างมนุษย์ขึ้นมาตามรูปแบบของเรา ให้เหมือนกับเรา และให้เขาปกครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในอากาศ สัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ และโลกทั้งโลก รวมทั้งสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กทั้งหมดบนโลก แล้วพระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้นตามรูปแบบของพระองค์ พระองค์สร้างเขาขึ้นตามรูปแบบของพระเจ้า พระองค์สร้างพวกเขาเป็นชายและหญิง พระเจ้าอวยพรพวกเขา และพูดกับพวกเขาว่า ขอให้มีลูกดกทวีมากมายจนเต็มแผ่นดินโลก ให้ควบคุมโลกนี้ และปกครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในอากาศ และสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่บนโลกนี้ พระเจ้าพูดว่า ดูเถิด เราได้มอบเมล็ดพันธุ์ทุกชนิดที่จะเติบโตขึ้นเป็นพืช และต้นไม้ทุกชนิดที่จะเกิดลูกพร้อมกับเมล็ดของมัน ให้กับเจ้าเป็นอาหาร ส่วนสัตว์ทุกชนิดบนพื้นดิน นกทุกชนิดในอากาศ สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กทุกประเภทบนพื้นดินที่มีลมหายใจ เราได้ให้พืชสีเขียวกับพวกมันเป็นอาหาร แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นตามนั้น พระเจ้าได้มองดูทุกสิ่งที่พระองค์สร้างขึ้น และพระองค์เห็นว่ามันดีมาก มีตอนเย็นและมีตอนเช้า นี่คือวันที่6